ถวายกำลังใจพระอาจารย์นะครับผม
ใจพระอาจารย์ครับ
บางทีมันก็เหนื่อยอ่ะแล้วก็แบบ
เข้าใจนะครับอาจารย์ครับ
มึงจ้องจับสกูอะไรเงี้ย
จุดจบของ2 พ.ศ.ไม่ถูกปาราชิกก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับตอนนี้เห็นไหมมันเห็นในเชิงปรากฏการณ์มันงวดเข้ามาแล้ว พอเกิดปรากฏการณ์ที่เห็นถ้าไปเปรียบเทียบก็เหมือนกลุ่มคณะราษฎรเนี่ย ที่ออกมาเคลื่อนไหวโจมตีดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์สุดท้ายติดคุกติดตารางหมดนะครับตอนนี้เพราะสองรูปเนี่ยก็กำลังเข้าสู่ dead zone เนี่ยว่าง่ายใครเป็นคนพาเข้าสู่ dead zone เขามากันเอง นะฮะเขามากันเองที่ผ่านมาก็ร้องห่มร้องไห้จะโดนสึกโน่นนี่นั่นนะครับตอนนี้ยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรนะยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรแต่มีการร้อง เรียนมีการสอบสวนเรื่องนี้เขาเองก็คงได้ข่าวมาว่าจะมีการเอาผิดก็เลยมีการร้องห่ม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของ2 พ.ศ.นะครับก่อนหน้านั้นก็มาร้องห่มร้องไห้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะคราวนี้เข้าไปไฟพระชั้นผู้ใหญ่ นะครับเข้าสู่จากนั้นมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์
นะฮะ คืนสุดท้ายก่อนที่จะบวชนะฮะ แม่ให้อาตมาไปนอนด้วย แม่เรียกให้ไปนอนด้วย แม่บอกว่า มานอนกับแม่ มานอนกับแม่มากอดแม่ นี่จะเป็นการกอด ครั้งสุดท้ายนะฮะเพราะว่า หลังจากนี้ถ้าบวชแล้วเราจะกอดกันไม่ได้ จะไม่ได้นอนแบบนี้นะฮะ จำได้แม่นฮะ จำได้แม่น ก็ แม่อาจจะพูดผิด แม่อาจจะพูดผิดที่ว่า เป็นการกอด
เนี่ยเฮ้ยแม่งกูมีความรู้สึกนะเว้ย พวกมึงอะไรนักหนาวะ
ถวายกำลังใจพระอาจารย์นะครับผม
ใจพระอาจารย์ครับ
บางทีมันก็เหนื่อยอ่ะแล้วก็แบบ
เข้าใจนะครับอาจารย์ครับ
มึงจ้องจับใส่กูอะไรเงี้ย กูทำอะไรวะ
เรื่องสองพศคือพระมหาไพวันกับพระมหาสมปองสองมหานะครับได้มีการเคลื่อนไหวและเป็นข่าวดังพับลิกอย่างมากหลังจากที่มาทำการไลฟ์สด นะครับปรากฏว่าก็ร้องห่มร้องไห้ว่าจะโดนสึกนะคนหนึ่งก็บอกว่าจะโดนสึกอีกคนหนึ่งก็บอกจะโดนสึกออกสื่อไปไปมามาเจรจากันได้ต่อมาก็บอกว่ามีการย้ายพระ ชั้นผู้ใหญ่นะในวัดสร้อยทองอะไรของเขาเนี่ยนะฮะก็มีการไปไฟมหาไพวันก็เปิดศึกกับแซะเจ้าคุณธงชัยก็บอกว่าเหน็บพระผู้ใหญ่อาตมาไม่เคยนั่งเครื่องบินไปดูบอลต่างประเทศนะครับไม่เคยทำตัวเดรัจฉานวิชาอย่างดีรถีไม่เคยดูโหรทำนายดวงเมืองหรือแม้แต่คุณไสยผ้ายัน แม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่บวชมานะครับพระมหาไพวันคือเป็น พระลูกวัดวัดสร้อยทองตำบลเขตบางซื่อกรุงเทพโพสต์ข้อความบอกว่าอาตมา ทำอะไรหลายอย่างไม่เหมาะสมอาตมาอาจจะทำหลายอย่างบางอย่างไม่เหมาะสมนะครับแต่อาตมาไม่เคยนั่งเครื่องบินไปดูฟุตบอลต่างประเทศ ไม่เคยทำตัวเดรัจฉานวิชา ดีรถีไม่เคยดูโหรทำนายดวงหรือแม้แต่ ปลุกเสกผ้ายันแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่บวชมา เป็นที่น่าสังเกตว่านะฮะโพสต์ก่อนหน้าพระมหาไพวันได้เขียนข่าวได้ระบุว่า นะฮะ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีหรือธงชัยวัดไตรมิตรวิทยารามในฐานะ เจ้าคณะ ใหญ่หนหลวงหนกลางนะฮะเป็นผู้เสนอเปลี่ยนตัวเจ้าวาดวัดสร้อยทองนะครับตอนหลังก็สงบศึกกันได้เอามาอีกนะฮะก็ปรากฏว่ามหาไพวันก็ไปฟาด เจ้าคุณ พิพิธ นะครับ บอกว่าอย่าให้ถึงขั้น ไม่ นับถือเลยนะฮะ ก็ก่อนหน้านี้ก็สะทัดพระผู้ใหญ่นะ เรื่องของการย้ายเจ้าอาวาสนะครับซึ่งต่อมาผศ.สำนักสงฆ์ก็บอกยืนยันว่าไม่มีการย้ายมีการเสนอไปแล้วเรียบร้อยมีการเปลี่ยนแปลงก็ไฟกันไปไฟกันมาคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นสองผศ.แบบนี้มันกำลังส่อปฏิกิริยาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ในเชิงงานสังเคราะห์จับหลักให้ดีนะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมันแค่ตัวแปรตามในเชิงปรากฏการณ์เท่านั้น นะครับสิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้นหลังจากที่ พระสองรูปมีการออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง จึงเป็นที่มาของมีการไปร้องเรียนนะครับให้มีการตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดทั้งพระมหาไพวันทั้งพระมหาสมปองโดยพี่ศรีสุวรรณจันยาไปยื่น นะครับก็เป็นที่มาหลังจากโดนร้องเสร็จก็ดิ้นเสร็จก็ไลฟ์สดมีทั้งมีคนสนับสนุนทั้งคนต่อต้านในเชิงปรากฏการณ์ นะครับในขณะที่สำนักพุทธนะครับก็ยืนยันว่าการจะสึกไม่สึกเนี่ยอยู่ที่ พระชั้นผู้ใหญ่นะครับที่อยู่ใน วัดสร้อยทองจะเป็นคนพิจารณาเอาเอง นะครับต่อมาก็ปล่อยข่าวว่าจะมีการย้ายจะมีย้ายคนอื่นเอาคนรักษาการไม่ยอมต่างๆนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพระมหาไพวันกับพระมหาสมปองนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ไปสนับสนุนฝั่งคนเสื้อแดงนะครับฝั่งคนเสื้อส้มนะเคลื่อนไหวทางการเมืองจึงเป็นเรื่องดราม่าเกิดขึ้นยาวถึงขั้นไปเล่นงาน เจ้าคณะหนกลางนะก็เป็นผู้บัญชาการถ้าเป็นตำรวจก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจ นครบาลเนี่ยว่าง่ายๆรับผิดชอบหนกลางเนี่ย นะครับนั่นหมายความว่าพระลูกวัดไปเล่นระดับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคือนายตำรวจก็บอกนายตำรวจนายร้อยไปเล่นงานผู้บัญชาการ สอบสวนกลางนั่นหมายความว่าในเชิงงานสังเคราะห์บอกได้เลย ผมเคยเรียนไว้จุดจบของ2 พ.ศ. ไม่ถูกปาราชิกก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับตอนนี้เห็นไหมมันเห็นในเชิงปรากฏการณ์มันงวดเข้ามาแล้ว พอเกิดปรากฏการณ์ที่เห็นถ้าไปเปรียบเทียบก็เหมือนกลุ่มคณะราษฎรเนี่ย ที่ออกมาเคลื่อนไหวโจมตีดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์สุดท้ายติดคุกติดตารางหมดนะครับตอนนี้เพราะสองรูปเนี่ยก็กำลังเข้าสู่ dead zone เนี่ยว่าง่ายใครเป็นคนพาเข้าสู่ dead zone เขามากันเอง นะฮะเขามากันเองที่ผ่านมาก็ร้องห่มร้องไห้จะโดนสึกโน่นนี่นั่นนะครับตอนนี้ยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรนะยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรแต่มีการร้อง เรียนมีการสอบสวนเรื่องนี้เขาเองก็คงได้ข่าวมาว่าจะมีการเอาผิดก็เลยมีการร้องห่มร้องไห้เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะการที่เข้าไปไฟพระชั้นผู้ใหญ่สองรูปเนี่ยก็คงจะทำให้เห็นว่าความชอบธรรมของเขาน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็สุดท้ายปลายทางเนี่ยก็ผมยืนยันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเดินเกมแบบนี้วางหลักแบบนี้ นะฮะไปมีหมอปงหมอปลาไปมี พวกยูทูบเบอร์ไปให้การสนับสนุนเนี่ยปลายทางของมันคอยดูฮะ ล้มทั้งกระดานนะครับงานนี้ไม่ถูกดำเนินคดีก็ต้องถูกจับสึกนะครับเพราะหลักของพุทธศาสนาไทยของมหาเถรสมาคมณปัจจุบันห้ามพระไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง นะครับพอไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไปยืนข้างใดข้างหนึ่งสองปัจจุบันมีสองฝ่ายฝ่ายเอาเจ้ากับฝ่ายล้มเจ้า นะครับมันเห็นชัดเจนฝ่ายเหลืองฝ่ายแดงฝ่ายส้มเนี่ยมันเห็นชัดเจนพอมันเห็นชัดเจนเสร็จ ทุกอย่างค่อยๆดำเนินเดินไปนะครับเรื่องของการห้าวนะก็เหมือนกลุ่มราษฎรห้าวไปยืนด่า นะโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์หน้าสถานทูตเยอรมนีเนี่ยนะเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วตอนนั้นโอ้โหคิดว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนหรอกนะครับเรื่องของ2 พ.ศ. เหมือนกันไปไฟระดับ เจ้าคณะหนกลางนั่นหมายความว่าหลังจากนี้จับตามองให้ดี ใกล้จุดจบ2 พ.ศ. เข้ามาทุกที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้
เจ็บปวดกว่าสิ่งใด เมื่อใครที่เคยดีต่อกัน มานานแสนนานต้องแปลเปลี่ยนไป หากเป็นเหตุผลที่คนหนึ่งทำผิดจนเกินอภัยก็ยังไม่น่าเสียใจ อย่างนี้ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่คิดเห็นแตกต่าง ถึงกับแบ่งฝ่ายแยกข้างเพียงนี้ทั้งที่ลึกๆในใจ ก็ยังรู้สึกอยากคืนดีเพียงมีทิฐิศักดิ์ศรี เบียดบัง ทำลายกำแพงที่มันกัน กลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดีไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวานที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือพลัง นี่คือจิตวิญญาณของลูกหลานไทย นี่คือชัยชนะของความสามัคคีที่มีต่อความขัดแย้ง นี่คือต้นแบบของการเสียสละ เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และนี่คือเสียงแห่งพลังของพ่อแม่พี่น้องชาว ทำลายกำแพงที่มันกันกลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดีไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวาน ที่เคยมี หันหน้าเข้าหากัน จับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน